นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 829 ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดภาพมาที่ลู่โจนะครับที่กำลังเตรียมพร้อมเข้าสู่พลังอวตารดอกบัว10กลีบ บัดนี้ตัวเขานั้นอยู่ในดินแดนดอกบัวแดงมาเนิ่นนานมากแล้ว การข้ามมหาสมุทรไม่มีสิ้นสุดเพียงอย่างเดียวก็กินเวลาไปถึง1เดือน หลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปยังอารามปันหลิว แล้วก็ยังคงเดินทางไปยังวิหารทั้ง9และในที่สุดก็มาถึงหุบเขาเมฆาตลอดการเดินทางนะครับเขาได้กลายเป็นจุดสนใจของราชสำนักและลานสงครามเทวาลัยได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันดินแดนดอกบัวทองคำก็ยังคงปลอดภัยดีจากการคุ้มครองของเหล่าสาวกของลู่โจ ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องปลิกีบดอกบัวดอกที่10ตลอดเวลาที่ลู่โจอยู่บนยอดเขาเมฆาตัวเขาได้พูดคุยกับซิกงเปยเซินและเนี่ยชิงหยุนอยู่บ่อยครั้ง เขาเคยได้ยินถึงประสบการณ์ของการปลิกีบดอกบัวที่10มาแล้วหลายครั้งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นประสบการณ์ของผู้ที่มี แน่นอนนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นประสบการณ์สำหรับผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแดง มันไม่ใช่ประสบการณ์ของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวทองคำบางทีในส่วนของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวทองคำอาจจะง่ายกว่าหรืออาจจะยากกว่าในการปลิกีบก็เป็นได้ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องสำคัญอีกอย่างที่ต้องยืนยัน ลู่โจจำเป็นต้องรู้ว่าการปลิกีบดอกบัวที่10จะทำให้อายุขัยของเขาลดลงด้วยหรือเปล่า เพื่อให้ได้คำตอบนะครับ มีแต่ต้องใช้ความกล้าหาญเท่านั้น ตัวเขายังมีการ์ดพลังชีวิตสำรองสำหรับการยืนยันเรื่องนี้ ในตอนนี้พลังวรยุทธ์ของเหล่าสาวกของเขาก็ทัดเทียม กับตัวเขาในเวลาอันใกล้ ลู่โจไม่สามารถทนอยู่ต่อแบบนี้ได้อีกนะครับ อย่างน้อยเขา จะต้องไม่ถูกทิ้งห่าง เนื่องจากปัจจุบันนะครับยู่เฉิงไห่แล้วก็ในส่วนของยู่จางหลงเองก็เป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเฉกเช่นเดียวกันกับผู้เป็นอาจารย์จางลู่โจ ลู่โจของเรานะครับเป็นอาจารย์ก็ควรที่จะเหนือล้ำกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ในที่สุดลู่โจก็สลัดความคิดฟุ้งซ่านไปนะครับ เขาตัดสินใจอย่างไม่ลังเลยื่นมือออกจากตัวบางทีอาจเป็นเพราะลู่โจเคยชินกับการใช้ชีวิตแบบสูงวัยแล้วก็ได้ น่าแปลกที่มืออันเหี่ยวแห้งของเขานั้นกลับเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวลู่โจเอง ชูแสงสะท้อนจากพลังอันคุ้นเคยนะครับ ดังขึ้นมา ไม่นานพลังอวตารดอกบัวทองคำเก้ากีบก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของลู่โจ นี่คือพลังอวตารที่แท้จริงของตัวเขาณเวลานี้ มันเป็นพลังที่ทุกคนนั้นเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเป็นพลังอวตาร10กลีบ มันเป็นพลังอวตารที่ทุกคนคิดว่าลู่โจนั้นเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร10กลีบ และเริ่มพังก่อเกิดไปได้แล้วด้วยซ้ำไป ในไม่ช้าเปลวเพลิงสีทองปรากฏนะครับ มันกำลังส่องสว่างราวกับดวงอาทิตย์ของเช้าวันใหม่ หลายคนอิจฉาเมื่อได้เห็นเพลิงแห่งกรรมสีทอง หลังจากนั้นไม่นานลู่โจก็โคจรพลัง ในตอนนั้นร่างอวตารของเขาก็สร้างวงแหวนพลังงานขึ้นมา วงแหวนเริ่มพลังงานนะครับ วงแหวนพลังงานเริ่มไหลลงไปที่ดอกบัวทองคำมันเป็นวิธีการปกติทั่วไปในการปริกีบ บนท้องฟ้าทางตอนเหนือ อยู่ฉางหลงและอยู่เฉิงไห่กำลังแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับท่านอาจารย์กำลังทำอะไรกันแน่ เสียงสะท้อนนั่นคงจะเป็นเสียงสะท้อนของร่างอวตารแน่หรือว่าท่านอาจารย์กำลังผลิกีบอยู่กัน เป็นธรรมดาที่ผู้ฝึกยุทธจะไม่ใช้พลังอวตารร้อยวิถีของตัวเองออกมาง่ายๆท้ายสุดแล้วพวกเขานั้นจะสูญเสียลมปราณอย่างมหาศาลกับการรักษาร่างอวตารอยู่เฉิงไห่ได้ฟังแบบนั้นอุทานด้วยความตกใจในเมื่อท่านอาจารย์เป็นผู้ที่มีพลังอวตาร10กลีบอยู่แล้วหมายความว่าท่านอาจารย์กำลังจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว11กลีบอย่างนั้นเหรออยู่ฉางหลงยิ้มนะครับก่อนที่จะพูดขึ้นเอ๋11กลีบ ข้าก็แค่พูดความในใจเท่านั้นบางทีอาจจะเป็นพลังอวตารวังวนพันแดนการที่ท่านอาจารย์พยายามขึ้นไปให้ถึงขั้นสวรรค์ลี้ลับก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เนื่องจากทั้งคู่ไม่มีประสบการณ์การต่อสู้และความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากพอพวกเขาได้เพียงแต่แลกเปลี่ยนและคาดเดาความคิดกันเท่านั้นอยู่เฉิงไห่ยู่ฉางหลงนะครับไม่คิดจะพูดคุยคาดเดากับยู่เฉิงไห่อีกต่อไปศิษย์พี่ใหญ่ท่านช่วยเฝ้าแท่น แห่งนี้ท่านช่วยเฝ้าแทนข้าสักพักได้หรือเปล่าข้าจะไปพาศิษย์น้องมาที่นี่เองได้อยู่เฉิงไห่โบกมือให้นะครับอยู่ฉางหลงที่ได้ยินแบบนั้นก็บินไปที่ด้านหลังหุบเขาหลังจากนั้นไม่นานยู่ฉางหลงก็กลับมาพร้อมกับศิษย์น้องทั้งสองคนศิษย์พี่ใหญ่ยวนเอ๋อและหอยสังทักทายยู่เฉิงไห่พร้อมเพรียงกันไม่ต้องมากพิธีพวกเราต่างก็เป็นสาวกอาจารย์เดียวกันศิษย์น้องก้าวดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วไม่เร็วไม่เร็วจริงๆยู่เฉิงไห่ที่สังเกตเห็นนะครับได้แต่กล่าวเชยชม ยวนเอ๋อได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มก่อนจะตอบรับข้าเกือบจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตาร8กลีบได้แล้ว ข้าน่ะยังห่างกับศิษย์พี่ทั้งสองมาก ด้วยความสามารถที่เจ้ามีในอนาคตพวกเราคงจะในอนาคต พวกเราศิษย์พี่คงจะต้องพึ่งพาเจ้าแทนแล้วล่ะอยู่เฉิงไห่ตอบกลับแหมท่านตั้งใจแกล้งข้าอีกแล้วศิษย์พี่ใหญ่สู่ในตอนนั้นเสียงสะท้อนในห้องของลู่โจก็ดังขึ้นและพลังเอ่อล้นท่านอาจารย์ทำอะไรอีกแล้วนะยวนเอ๋อถามใครจะรู้ได้พวกเรามีหน้าที่ปกป้องท่านอาจารย์ต่อไปค่ะศิษย์น้องรองเจ้าเลือกทางตะวันออก ศิษย์น้องรองเจ้าจะเลือกปกป้องทางตะวันออกหรือตกอยู่เฉิงไห่เสนอความเห็นอยู่ฉางหลงมองไปที่ทิศตะวันออกก่อนจะตอบกลับตะวันตกดี ทั้งสองฝ่ายนะครับต่างก็เลือกทิศที่จะเฝ้ายามเมื่อใดก็ตามที่สัตว์ร้ายบินเข้ามาพวกเขาก็จะสังหารมันอย่างไร้ความปราณีในขณะที่ฝากฝั่งของลู่โจก็พยายามพุ่งสมาธิไปกับการปลิกีบนะครับวงแหวนที่ ปรากฏนะครับยังคงเลื่อนตัวลงมันไม่มีอะไรผิดปกติหรือผิดแปลกไปนะเสียดายดอกบัวทองคำของเขาเองก็เป็นเช่นนั้นลู่โจส่ายหัวจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่านี้สินะไม่มีทางที่ดอกบัวทองคำจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วในตอนนี้มันอาจจะใช้เวลายาวนานกว่าที่ลู่โจปลิกีบดอกบัวที่9ก็เป็นได้ โชคยังดีที่การปลิกีบไม่ต้อง โชคยังดีที่การปลิกีบนะครับไม่ต้องอาศัยพลังลมปราณมากมายมหาศาลเพราะแบบนั้นลู่โจจึงสามารถปลิกีบต่อเนื่องได้ ลู่โจนะครับใช้พลังในการโคจรไปกว่าครึ่งชั่วโมงจากครึ่งชั่วโมงกลายเป็น1ชั่วโมงแม้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ดอกบัวดอกที่10ก็ไม่มีท่าทีที่จะปลิบานขึ้นมาเลยมันมีปัญหาอะไรกันนะ ลู่โจขมวดคิ้วไม่มีการฝึกฝนไหนที่ราบรื่นถ้าหากฉันปลิกีบไม่สำเร็จ ฉันไม่ต้องอับอายตายเหรอลู่โจขมวดคิ้วนะครับขอพยายามเพิ่มความเร็วในการหมุนพลังและเสริมพลังในการใช้ดอกบัวทองคำหมุนเร็วขึ้นและแล้วอีก1ชั่วโมงผ่านไปพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอะไรยังไม่ได้ผลหากดอกบัวดอกที่10กลืนกินอายุขัยของเขาตอนนี้ลู่โจนะครับคงจะรู้สึกอะไรแล้วถ้าหากแบบนั้นลู่โจจะหยุดการปลิกีบในทันทีท้ายสุดแล้วเขามีการ์ดพลังชีวิตมากพอลู่โจสามารถทดลองปลิกีบเมื่อไรก็ได้แต่ในตอนนี้ยังไม่มีผลเปลี่ยนแปลงอะไรลู่โจโบกมือลู่โจรู้สึกผ่อนคลายเขาพยายามจัดระเบียบจิตใจใช้พลังแห่งการฟังขอบเขตแห่งการฟังขยายไปทั่วทั้งภูเขาอยู่เฉิงไห่อยู่ทางตะวันออกจางหลงตะวันตกหยวนเอ๋อและหอยสังภาคพื้นดินลู่โจหยุดใช้พลังหลังจากนั้นชั่วครู่นะครับ เขาก็นึกไปถึงเย่เจินที่ปลิกีบใช่อย่างนี้นี่เอง ในตอนที่เย่จินปลิกีบในวันนั้นเขารักษาความเร็วในการหมุนของดอกบัวแดงอย่างสม่ำเสมอเขาไม่ได้ส่งพลังเกินความจำเป็นเลยเขาไม่ได้พยายามเร่งปลิกีบแม้ว่าจะกดดันนะครับแม้ว่าลู่โจจะกดดันเขาอย่างหนักสุดท้ายแล้วเย่เจินก็สามารถปลิกีบดอกบัวดอกที่10ได้หรือว่าไม่จำเป็นต้องป้อนพลังงานกันนะ ต้องปล่อยตัวไปตามกระแสอย่างนั้นสินะมันก็เหมือนกับผลไม้เมื่อสุกงอมก็จะร่วงโรยเอง หลังจากที่คิดได้แบบนั้นลู่โจก็ตัดสินใจได้นะครับเขาก็ถอนพลังงานออกจากดอกบัวทองคำเป็นอย่างที่คาดไว้ดอกบัวทองคำยังคงหมุนต่อไปตามปกติความเร็วไม่ช้าหรือ เร็วจนเกินไปลู่โจพยักหน้าเบาๆในขณะนั้นเองนะครับดอกบัวทองคำก็เริ่มปล่อยพลังชีวิตอันเป็นเอกลักษณ์ออกมาขีบดอกบัวที่9กำลังเปล่งประกายสุดแสงมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น บางทีการฝึกฝนยุทธไม่ต่างอะไรจากการปลูกพืชนะครับบางทีการรดน้ำมากเกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับดอกบัวทองคำพลังงานที่ใส่ลงไปเปรียบได้ดังกับการรดน้ำใช่แล้วลู่โจมองเห็นความหวังเขายังคงรักษา การผลิกีบของตัวเองอีกต่อไป ในตอนนั้นเองนะครับเนื่องจากพลังของตัวเขาเอ่อล้นออกมามันเอ่อล้นออกไปตามหน้าต่างและแล้วสัตว์ร้ายก็เริ่มบินปรากฏตัวให้เห็นมากขึ้นอยู่เฉิงไห่อยู่บนยอดเขามีสัตว์ร้ายหลายสิบตัวพยายามมาที่นี่อาจจะมีอะไรบุกมาก็ได้อยู่เฉิงไห่พุ่งไปที่ขอบฟ้าไกลท่านอาจารย์กำลังปล่อยพลังชีวิตออกมามหาศาลทุกคนระวังตัวด้วย อยู่ฉางหลงไม่คิดเสียเวลาตอบรับนะครับเขารีบเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเขาบินไปในทันทีในตอนที่ได้เห็นพลังชีวิตที่พวยพุ่งออกมานั้นในตอนที่ได้เห็นพลังชีวิตที่พวยพุ่งออกมานั้นสีหน้าของเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาที่พวกเขานั้น จะ รู้ว่าพลังนั้นจะดึงดูดสัตว์ร้ายมา และแล้วในตอนนั้นเองยู่ฉางหลงก็ส่งเสียงเตือนไปยังยู่เฉิงไห่ที่อยู่ทางทิศตะวันออกศิษย์พี่ใหญ่สัตว์ร้ายกำลังมา ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับ EP นี้เดี๋ยวมาเจอกันใน EP หน้าบอกได้เลยว่าโคตระเดือดนะครับกับตอนที่ 830 สัตว์ร้ายผังก่อเกิด เอาละสิครับ สัตว์ร้ายผังก่อเกิดคืออะไร มันเป็นสัตว์ร้ายที่มีพลังมากยิ่งกว่าผู้ที่มีพลังอวตาร10กลีบอย่างนั้นเหรออย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ได้ริเริ่มผังก่อเกิดไปเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากสำหรับในส่วนของผู้ฝึกยุทธแม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่อยู่ในขั้นดอกบัว10กลีบด้วยกันเองต่างก็หวาดกลัวนะครับ สำหรับผู้ที่ได้เริ่มต้นผังก่อเกิดเพราะว่ากำลังเข้าสู่ร่างอวตารวังวนพันเดกำลังเข้าสู่สวรรค์ขั้นสวรรค์ลี้ลับนะครับที่เป็นอีกขั้นหนึ่งที่เหนือขึ้นไปและกำลังจะได้มาซึ่งร่างอวตารวังวนพันแดนนั่นเองก็ถ้าสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับเหมือนกับ ผู้ฝึกยุทธในขั้นผังก่อเกิดก็บอกได้เลยว่างานนี้หุบเขาเมคาราบเป็นหน้ากลองอย่างไม่ต้องสงสัย